เอากระติกมาให้น้ำแข็งหญิง ยิ้มรถ ให้ตัวบ่ว่าตามใจผู้ถือ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บคัก หอมมีหวยเด้อพี่น้องเอ้ยหอมกว่ากล่องบ่น้อ อืม กำลังเหลืองเลยครับ
ขึ้นหนึ่งแปดออกหนึ่งสอง
ลองชิมมือเด้อพี่น้องเอ้ย นมหมูย่างพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อืม
มีแต่ตอน
มื้อนี้ได้นุ่มย่างพี่น้อง กับข้าวแลงนุ่มย่างครับอาหารดีมื้อนี้
มันเป็นมื้อนี้วันหยังวะ
วันจันทร์เด้มื้อนี้
มื้อนี้วันศีลหรือวันพระ
โอ้ทางก็สินอ่ะ
คือพ้อ
<laughs> ฮะ ก็ยังว่ามันเป็นจั่งใดมื้อนี้ มันขึ้นหัวขวัญมันก็คือแต่ขัวมันขนาดมันนั่งอยู่ซื่อหัวกากๆขึ้นผู้เดียวอ่ะ
ไป
คำตัน
ถ้ามันมาพอดี
โอ้ยอยู่ในว่องเมา
<laughs> อย่าเริ่มอย่าเริ่มเขียงนะเขียง
ก็บอกแล้วว่าอย่าหนีจากวง
มาไปเติมน้ำห่อนไปก่อนได้นะนิดนึงจะเห็ดก็สแกเจ้า
นี่อันเราคุกกับข้าวเจ้าเสร็จแล้ว
ขมๆนี่นะ
โอ้คมคมมือนั่น
อืม
สดเอาจ้า เอานมลงแล้วก็สด
บอกว่าให้น้าหน่อยโพด
ก็ไม่เกิดว่าแค่นั้นแม่มือนั่น
นะ หยาบ
มันเป็นอันเดียวกันนี่ไม่อยากมือนึงมือเดียว
ตัวนี้มันหนากว่าตัวมื้อนั้นหลายพี่น้อง
มันอันเดียวกันหั่นพร้อมกัน
เดี๋ยวเบิ่ง
เอามาแลตัน แลได้แล้วตัน เอามาแพเอามาแพไหมอันมันหนานั่นเอาเขียงมา เอาเขียงมาเนี่ย เอามีดมานำ
อันหนึ่งไม่ใช่
น้ำยางเอามีดไปแล้ว
เออเพ่เพ่เพ่
อืม งั้นนี่ออกจากวงเด้อ
เนี่ยจะห่วงเมื่อไหร่นี่แม่ เขาบอกพื้นโหลด
เอาเขามาด้วยอัน
ไม่ได้ตีไม่ได้เหี่ยวหรอก
มันเป็นมันเป็นโรคของมันเลยเหรอ
ว่างานกันเลิกห้าโมงที่หน้าไปแล้วว่าพื้นเล่า
มันนั่นน่ะถูไปไปจิ้มกันเลยเอาเอามีดมาให้เอาใส่ก่อนมา
เอาเอา
เสียง
ยังตำม่วงพร้อมบ่เย็น
โอ้ยกินสนุกเลย
แต่ว่าตำแซ่บๆเด้อม่วงส้ม
แม่
ตำพริกดิบเด้อแซ่บข่อยตำแล้วกินกับข้าวเทื่อหนึ่ง โอ้ย
มากว่า
ไปซื้อไทยช่อยอันนี้ ตอนยึดวันอาทิตย์บอก ตามใจ
มันหนังเออ ซีมซีมแจ่ว
เอา
ซีมน้ำกินเข้าไปแล้ว
<coughs> เอาเมียดมาแม่คำตันสีแดงนี่ผ้าเครื่องนี่ มันหนามันบ่สุกข้างในนี่ อืมผ้าเครื่องคำตัน แดงบางๆอืม
จะมันไหน ติดเลย
เออ
นั่นอีกว่ะ
นี่
เยอะอ่ะ
เออ นั่นล่ะ
ซื้อห่อหน่อย
มันย่างง่ายกว่ากันพร้อมบัด
แล้วมือไม่ใช่ ซื้อเบิดเหมือนแล้ว ซื้อน้ำแข็งมาทำไงวันนี้ ซื้อน้ำแข็งมาเก็บ
กินไก่ยังน้ำแข็ง
นั่นมันก็ได้เพิ่มอีกตอนขึ้นมาอีก
อันนี้ถึง
เออแก้วแก้วแก้ว
ไม่หรอ บอกว่าของนี่
เอาขึ้นมาข้างเลย นั่น มันก็สุกไว้พวกนั้น
มันเป็นแบบมาออกยกแนวของนะ
ไม่น้อยแล้วคือเก่งแต่ว่า
เออ หอมมีห่วยด้วยวะ
บอก
อย่าเอาพื้นไปเด้อ
เอา
มาไปมามามันยันเนี่ย
เออ
บ่ค่ะ
มันบ่อยากผ่านเปล่า นี่ก็บ่ให้เจ้าแก่เรียงน้ำชมวันนี้เจ้าแก่ได้ผู้เดียวบ้านเนี่ย นิดกลับมาไม่เมาไปซื้อน้ำส้ม
เออกลับมากลับมา
นิด
ไม่เวลาใส่มันเกิดไม่ครับ
มันไปซื้อน้ำแข็งกันยังใส่มันอีกรอบนึงก็ได้ ข้างในเราก็ดีเฮ็ดปากมุมมัมมุมมัมอีกแล้ว
ไม่ประเภทดอกมันมัน เอากระติกมาให้น้ำแข็งให้หญิง หญิงรถ
ให้จัวบ่ว่าตามใจผู้สื่อ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บครับ หอมมีห่วยเด้อพี่น้องเอ้ยหอมกรอบกล่องบ่น้อ นมหมูย่างครับ
ไม่ไปกรอกน้ำแข็ง
ย่างกินกับข้าวแลงเนี่ยครับนี่
น้ำแข็งบ่ได้กรอก บ่ได้อัดน้ำแข็งมื้อนี้บ่มีหอน้ำแข็งมา
อยู่แถว
จ้ะ
หมู่เฮานี่มันอยู่ใกล้อันนั้นแหมอยู่ใกล้โรงฆ่าเฮาสั่งมาเลยครับ สั่งเขามาส่งให้เลย
อู้เจ๋ก็เต็มอยู่
มาแต่ทางนครปฐม
อู้แน่นอนเดี๋ยว
มีแกง
เอาอีกนิดนั่งนี่มันจะได้เลย
เอาพี่เอาพี่เอาน้ำนางเอกเอาพี่อ่า
ได้ยินว่าหันคือว่าเพื่อนข่อยแล้ว
โอ้ยบ่คันมีคำมาเน็ตอยู่
อีกเบาพื้นใส่
ตอนข่อยไปปุ๊บคือได้ยินเสียงหวากหวากแล้วนะ
อย่าเราแว้งผู้อื่นปานนั้น
ผู้เฒ่าซื้อน้ำแข็งมาอยู่บ่จิ
ซื้อ
ซื้อ
อืม กำลังเดืองแล้วครับ ต้องจิ้มมังตอนหนึ่งครับพี่น้องวู้แซ่บ
ขึ้นหนึ่งแปดออกหนึ่งสอง
หอมหอมหอม หอมห่วยๆเลยครับ
แล้วแล้วก็
อืมดี
เฮ็ด กระติกเอาออก
เออกำลังเดี๋ยว
จันทำชิมจักตอนนี้นะ เออนั่นแหละตอนนั้นนะ เป็นไง
ได้ถุงยี่สิบสาม
เออนี่ละนี่ละ
เดียว
เดี๋ยวซิมอีกก่อนพี่น้อง บ่ได้ไทย ลองชิมมึงเด้อพี่น้องไง นมหมูย่างพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อืม
มีแต่ตอน มัน สีมันแน่มันจะบอกแซ่บแซ่บ
อาจจะแซ่บ
อืม
เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
เรียบร้อยแล้วเจ็บแบบ
แซ่บ
ข่อย เขาไปที่ผูกแขนต้องจับต้นนี้ไว้เขาก็ผูกแขนมาเลย
ต้นไม้ต้นกล้วยกับปลูกไว้มันปลูกแขนได้ไรบ้าเนี่ย
กะเขาก็จับไปสิเขาก็ผูก
ต้นกล้วยบางใหญ่หนึ่ง
มันเป็นวิธี ต้นกล้วยยอดกล้วยเจ๊แล้วก็ยอดอ้อย
อืม ไม่ได้เอาขุดเอาห่างมันนั่นบ่
ตัดเอาแต่ยอดมัน
เติมนี่เบาลม หล่อเวอร์ แล้วคุณต้มปลา
มันรอแล้ว
เอาเกิดเขาก็เลยบอก
ไม่เลยนิดเลย ไปไว้ บอกอยู่หันน่ะบ่ทันนี่ตูเด้ มึงออกจากว่องนี่แล้ว
นี่ตอนนี้มันในแพ้ หนาตึบ แพ้แล้วบ่
แต่ละของเรา
มามามาเอาอาจารย์ไหมมา
กินกินเนี่ย
ไม่ยัง ยังหันละ อ่ะลงมือเลยบัดเฮา มาแล้วครับพี่น้อง ย่างไปน้ำกินไปน้ำครับบัดนี้ กินร้อนๆมันไม่ต้องแซ่บเพิ่นกินบ่คันมันเย็นมันบ่บ่แซ่บเลยครับนม
เอาไปไหนนี่ ก็อยากพี่
มันหยาบ
ต้องกินร้อนๆ แก้วขมเลยครับแก้วบี เฮ็ดแก้ว จุวะนะ
เฮ้ยไม่เอาไม่รักอย่างไหมไหม
อืม
นักแหล่
ขวดที่ซ่อนไหมขวดอะไรไหม
ที่สร้าง
อืม ไปชอบมันกินครับ
แซ่บจังหั่น
แบบเนาะ
อืม
มักกินไว้นั่นโดน
บ่คันเย็นนั่นมันบ่แซ่บต้องกินจังซี่
มันหยาบ
กินก็ผัด
ยืดยืดทั้งใดก็ยืด อืม
ขนาดย่างเฮ็ดน้ำเขาเลย
บ่ แซ่บกว่ามื้อนั้นอีหลี
อืม
บ่เคยกินนมก็กินนมแซ่บบัดแนว
เนาะ
อีหลีเด้เฮียบ่เคยกินจักเทื่อบ่เคยแค่เจ้าย่างก็บ่กินนะ
มันต้องลอง
อื ม แน่นอน
ยังเลยเจอในกระปุก ก้อยไม่ขนุนบ่
อืม
เอา
อืมอืม
มาย่างลงมากินน้ำ
ต้องให้จานนะ
อันนี้
เอาจานมาแบ่ง
เออ
เจ้าก็เอาจานไหม ปิดไว้บนนี้
เออ
อืม
เข้าเข้า
อืม ทำมากินข้าว ตื่นมากินข้าว เที่ยงมากินข้าวแน่นอนแน่นอน
ตรงเวลาเนาะ
ตรงเวลาเป๊ะๆอืมเดี๋ยวมันเป็นโรคกระเพาะ
เดี๋ยวจะไปโรคกระเพาะ
นี่
ที่ทานมาตอนนี้มัน
บ่กินตรงเวลามันกระเพาะขึ้นนิดหน่อย
เออ
กระเพาะก็กระเพาะเกินเนาะ นายจนบวม ตกใจลูกชายบ่ พี่นาโอ้ย
แซ่บอ่ะน้อง
นม แนมนอนนมแนมแนมไม่ดีนอนนม
นอนน
นมเอ้ยนมนมเอ้ยนมเอ้ยนมเอ้ย
พี่จะตื่นกับ
บ่ บ่มีไผเรือนไผเลย
เบิ่งกะกักรถนี่พี่น้องเบิ่งเอากะกักเด้อ
อืม
มือรุ่นเห็นนั่งเรียงกันไหม
เนาะ
อืม
พี่นานั่งใกล้เจ๊คอยกระตอพี่นามากเลย
อืมเจาะกับค้างนั่น
เบิ่งทั้งถ่ายทั้งครัว
อืมประกบใส่ประกบหัว
ไฟมันก็ไม่เผ็ดตัน
ไม่รู้
อืมแน่ใจ
เนาะแม่นจ้ะ
เป็นอื่นหรอก เขาจะกินกับผักอาหารที่แม่ซื้อกันใช่ปะ
อืม
บ่แม่นสองขาดบ่ขาเต่าบ่
นั่นแหละขอยยันมันเป็นจังซั่นแล้วคนเลยมีดไว้มันบ่ขาดดอกระดับนี้บ่มีขาดดอก
อู้จับตัน
ขอยยันขอยยันมันขาดขอยเลยเฮ็ดไว้อยู่นี่
เออดีมาก
อืม เขาเป็นพญาพยิ่ง
อืม
ชมรวมหน่อยไหมโอเค
ตำรวจ
ชมรวม
อืม
คอยดีนะเลย
อืม
ตรงก็ตามเลยนะ ทางมือ
ฮะ
ทางมือ
ตอนจะแก้วเลยพี่น้องเออจับกับแก้วกันเลย แก้วขม แก้วเสียดี
มันก็บ่เค็มเลยพี่น้อง
หืม
มันก็บ่เค็มว่ะ ล้างซ้ำน้ำเนาะ
เมื่อนั้นเป็นน้ำปลาเขาค่ะ
เนาะ
อืม เขาแต่ไม่น่ากินอย่างสักอย่างหนึ่ง
กินได้เป็ดยาดองก่อน
จำอะไร
อืมก็เป็นหมด
ด่างว้าวยาดอง
มือเข้มก็เข้มนั่นแหละ มือแซ่บก็แซ่บ
เออน้ำแดงถึงจะบอกยาดองมันบ่ดี
เออ ไม่รู้
มาหันตัวเว้าขึ้นยังก่อนยายนา
นั่น ออกปุ๊บแมนปั๊บ อื
ตายังเสีย
มเป็นยังเป็น
อืม
ตายังเสีย
ออกจากวงเมื่อไหร่
ห้าโมงบ่บ่เห็นเจ้าเก่งห้ามมันมีดยี่น่ะไปได้ไปหาปัวจักเลยสิไปใช่ได้มาหาแต่ปัวนั่นล่ะ
เออ
ไม่อยากว่าจะมาแต่ข้างนอก
เออ
อืม
บ่แม่นไปซื้อถุงบ่
จะไปไหนอ่ะ
โอ้เฮ้ย
ถุงเบิดบ่
ว่าจะไปไหนนะ
หัวพันในโลกงานอยู่
เฮ้ย จุ่มจอบไปก็ได้
ว่าจะไปหาผัว
อืม
เออเมื่อวานเนี่ยข่อยไปเซเว่นข่อยแนมมันอยู่ในไส
อืม
ไปเนี่ย
อื
ม
มาฝากแต่ละฮะ
เนาะ
อยู่ก่อนได้
โพดแล้วโพดแล้วตันเอง
ตามเลยกันเจ้าเอาเงินให้ยีน่านะเราไปซื้อให้
ได้คันมีรถบ่ยากเดี๋ยวบัดนี้ เนี่ยมากดกิ่งไอ้นี่จะหกโมง
โอ้ย
เปิดประตูเนาะ
กำลังกำลัง
อืม กำลังนก
เครื่องโลกินไปหมดแล้วนะ
นกเขากำลังขันบ่
ล่างยังวะ
ล้างหน้าไก่
ล่างหน้าไก่
เราก็บอกว่าเป็น
เออไม่แต่อยากเบา
อยากบอกทุกอย่างแต่บอกว่าเป็น
ล่างหน้าไก่อ้า
โอ้ย
มันจังส่วงวะส่วงวะ
กูเห็นแต่เงายังมันเจ้า
ใกล้ใจห่างแก้มัว
แสดงว่าล่างหน้าไก่ลายมันเลยเงาว่ะ
แมนโพดเบิ่งแล้วเบิ่งหัวหน้าล่างหน้าไก่กับไก่อีอ่ะ ตื่นเช้ามาเหงาจะวงจะเวง
หน้าจนเหลืองมาพัวข่อย
เออ เงินแห้ง
บอก บอกแล้วอย่าหาวอย่าหาว
ไป แค่หนวดก็ว่านาเรื่องบ่แท้ก็ว่าเต่า
คักว่ะ
ว้าย
อ
ไปืสิม่วนจำข่อย
ม หั่นไปนำกินไปนำพี่น้องเอ้ยแก้วสมสิเบิดดับ
ว่าไงเขาอันยังไปหาเอาเขานะ
อืมโอ้นี่ตอนนี้แซ่บเลย
ไปตัน
ตอนนี้สุกบ่น้อนี่เนาะ
ฮะ
ขึ้นหนา
มันบ่ฝีมือเลย
อันนี้ก็ตุ๊กตาอยู่
อืม
โอ้ฝีมือก็สร้างนะพี่เบิร์ดคือเอา ลงถ้วยแป๊บเดียว
อืม
เอ้า
ยัง
แสดงว่างานต้องกินข้าวเย็นบ่มันลง
เออ
อันนี้ข้าวชาม
อืมไม่ดีเนาะ ขอฉันเท่านั้นนะนี่หัน
เอาละ อิ่มละ
เจ๊เขาจะบอกแก้วลงอีก เอาลงอีก อืม
ก็แล้ว
พอแล้วจำคุยว่าวันนั้น
เนาะ
นี่
เนาะ
เออพอแล้ว
จำนั่นล่ะ
อืม
อ้าว โอเคโอ้ว่าเพียง
เฮ้ยรถบ้าน
คือเป็นต้มตก
อืม เขาปิดบ้านแล้ว
ทั้งย่างทั้งกินคือแซ่บจ้ะ
ก็มากินแล้วบ่
ทั้งย่าง ทั้งย่างทั้งกินในละเฉยความเย็นแล้วมันแบบ
อิ่มเป็นแนวใหม่เลยเลย อิ่มได้อิ่มดี โอ้จากนมแซ่บนี่กินแต่โดนเลยเด้นี่
บ่อยากลองนี่สิละ
เนาะนี่ก็บ่ลองของแปลกๆไอ้เขีย
บ่มักของแปลกๆกิน
กินบ่นมบ่
กินแต่ของเก่าๆ
อืม
อืมของเก่ามันแซ่บแล้วสิ
บ่
อืม
บ่เบื่อบ่
อืมของใหม่มันหัก
มันฝาดฝาดบ่
อืม กินของใหม่ฮะแกจะเข้มจะหรือจะจาง
อืมเวลามันสิท้องเสียเนาะเราเลยเคยกินก็เลยชิมเด้
อืม กินของเก่านี่เป๊ะๆรสชาติดั้งเดิม
อืมกับดันทานเพื่อนณเดชน์ด้วยเนาะ
แค่นอนน้ำมันนะ
ตอนน้อย
เอาอ่ะตอนหน่อยถ้าเราแบบเงี้ยว
มันตอนน้อยให้ณเดชน์บ่ค่อยมักตอนใหญ่
ยังไงยังไง
พี่ดูมันยังไง เล็กๆไม่ชอบ
สนุกตับใจ
แถวเหนียวแต่บอลค่ะ
ข่าวเรื่องมันดีมันดีนี่ได้ออกจากกลุ่ม
เดี๋ยวว่าพูดถึงว่า
หอมหอมตารางมันหอมนั่นจะมาเขาบ่อยตัวขึ้นไปเบิ่ง
ข่อยคือกินหลายเดี๋ยวผู้ชายกินข้าวต้มน้ำว่าโอ้ยลืมว่ามีข้าวต้ม
อัน แล้วเงี้ยเห็นเราไป เมื่อคืนลูกกับว่า
อืมแล้วอยู่แล้ว
ย่าน้ำตาลทองน้ำตาลมาเบิดเลย
น้ำตาลไม่หรอ
นี่ไม่แค่นี่
นี่น้ำตาลแค่น้ำตาลแดงบ่หรอ
ได้น้ำตาลแดงก็ได้
อืมเรื่องของกูแม่มั่นใจอยู่
อย่าง
ย่างนำบ่ทันพี่น้อง
โอ้โหอ่ะ
มันแข็งไหม
เออ
แข็งแห้งแต่มาวันนี้ขึ้นนี่
แม่แม่มาจะขึ้นอีกแข็ง
ย่างเทื่อละซ้ำนี่สามเทื่อแล้วนี่เทื่อที่สาม
เอาเกลือลง เกลือใส่น้ำมันน้ำมันก็ล้างดีๆ
ย่างนำบ่ทัน
เอ๊ะ เก่าเอาเก่าเก่าอ่ะ
เขาไม่มีเกาที่หนึ่ง
เดี๋ยว เอาพอ ใช่ไหมอ่ะ
โอ้คือเป็นแต่แซ่บแต่เอาอีกคำกันนะ
เอาเลยกินเลย ยังไงอยู่
อืม อิ่มหมดเลยพี่น้อง แต่ว่า ย่างลงมาใหม่มันเป็นแต่แซ่บก็ได้ยับมากินอีก
ไม่น่ากินอะไรก็กินแล้ว
อื ม
ยัง
สุดยอด
เป็นเมื่อไหร่
หกร้อยแปดสิบกินสองข้าว นม
มาแรงกินนมหมูแล้วมาแรง
แซ่บ
แม่งกิน
นมเมียต่อ
แม่แม่งกินนมเมีย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับอิ่มแล้วครับผม
ขอไปจ้ะ
หาแนวว่าวเท่ากันเนาะเขาเนาะ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะ
มันเรา มันระวัง มื้อนี้กินนมหมูมาเรามาเลยกินนมเมีย
กินข้าวกินน้ำ ข้าวแรงครับ อ่ะ
จะกินยังไงกินพอ
คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้วิดีโอหน้าว่ากันใหม่ครับผม
ว่าต้องมันหนัก
ครับสวัสดีครับ
เลยล้างก็ถือว่า
โอ้นมไหม